กฎกติกาของ Not So Berry Legacy Challenge 1. ซิมในแต่ละ generation จะต้องมีสีที่บ่งบอกถึง gen นั้น 2. ซิมที่เป็นคู่สมรสในแต่ละรุ่นไม่จำเป็นต้องมีสีเดียวกันกับรุ่นนั้นๆ 3. สามารถใช้สูตรโกงได้แต่อย่ามากเกินไป และสามารถใช้สูตร Free Real Estate On ในบ้านหลังแรกได้ 4. สามารถเล่นในแบบไหนก็ได้ ยกเว้นว่าถ้ามีกำหนดในแต่ละรุ่น 5. ในแต่ละรุ่นจำเป็นต้องสำเร็จหน้าที่การงานและปณิธาน ถ้ามีกำหนดไว้ในแต่ละรุ่น และ 6 เปิดช่วงอายุซิมเป็นแบบปกติ ขอให้ทุกคน enjoy กับการดูคลิปช่อง B_Fourever ใน Not So Berry Legacy Challenge นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้กลับมาสู่ Not So Berry Legacy Challenge EP ที่ 8 แล้วนะคะ ก็เหลืออีก 2 EP ทุกคนก็จะจบในส่วนของรุ่น4มิลแล้ว วันนี้เปิดแปลกใหม่เปิดที่ทำงานเลย โอเค ก็เป็นเหมือนเดิมทุกคน Daily Experimentation เหมือนเดิมเนาะก็คือให้ทำ quest ตามปกติแหละ แล้วก็วันนี้เขาให้เราไปรดน้ำต้นไม้ แล้วก็ไปถาม DNA กับเพื่อนร่วมงานใช่ปะเดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ก่อนดีกว่า แล้วก็โฟไปเห็นมาว่าในส่วนของโรแมนติก ความพึงพอใจในความโรแมนติกดีกว่า <laughs> ก็คือของแอนนาทุกคนเขารู้สึกไม่ unsatisfied กับเรา เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้แบบเหมือนไม่ได้ make love กันเขาใช้ว่า make love ป่ะหรือว่าอะไรแบบโรแมนติกด้วยกัน make love มันไม่ดีโฟ <laughs> ไม่ได้โรแมนติกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าเดี๋ยวคลิปเนี้ยจะพาสองคนไปเดทเพราะว่าเราอ่ะก็ไม่ได้แบบกระหนุ่งกระหนิ่งสองคนนี้บ่อยอ่ะทุกคนก็เลยแบบว่าเดี๋ยวจะพาเขาไปพักผ่อนกันหน่อยดีกว่าใช่ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนาะให้เลื่อนขั้นเป็นเวล9ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพอเวล9ปุ๊บเราก็จะลางานวันหนึ่งแล้วก็ <laughs> ไปเดทกันคือโปรคิดว่านะวันนี้อาจจะเลื่อนขั้นไม่ก็พรุ่งนี้เนาะถ้าเกิดว่าวันนี้เลื่อนขั้นพรุ่งนี้ก็เข้าไปเดท ละกันใช่แล้วก็ตอนนี้เป็นเวล8ทุกคนเลยอีก2เวลก็จะเป็น9แล้วก็10ก็คือจะเต็มแล้วทุกคนในส่วนของกฎกติการุ่นนี้เนาะ quest เขาดูแปลกๆเนาะให้เราไปดูผลงานศิลปะ <laughs> ทำไม quest ดูแปลกๆจังเลยไม่เคยเห็นให้ทำ quest อะไรอย่างนี้เลย ผลงานศิลปะนี่ได้ปะนี่ได้ปะได้โอเคเดี๋ยวค่อยละกันเนาะหนูเราเดี๋ยวหนูลดแค่ต้นเดียวพอแล้วลูก <laughs> เดี๋ยวหนูไปฉี่ก่อนเนาะหนูปวดฉี่มากเลยแล้วก็ใครที่เราสนิทบ้างอ่ะคนไหนที่พอจะแบบ เราขอ DNA ได้บ้างอ่ะเพราะว่าเกิดเราจะขอ DNA ทุกคนเราต้องสนิทกันก่อนเนาะแบบเป็นเพื่อนกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยโซอี้ไง โซอี้แกอยู่ไหนโซอี้เอ้า โซอี้แกไม่ทำงานหรอวันนี้แล้วฉันจะขอใครได้บ้างเนี่ยวันเนี้ยนี่ทุกคน ask
Yaligova.
Ah,
for DNA sample เนาะคือมันอยู่ใน
Yasanar.
interest ทุกคนใช่
<laughs>
แต่เราต้องมีค่าความสนิทขึ้นก่อนนะทุกคนไม่รู้ว่าตอนนี้น่าจะพอหรือยังเดี๋ยวเราลองขอกันแล้วกันเนาะได้ไหมลูกเขาให้ไหม
Lena Gully. Yaba? Wait.
Yemanak.
อ๋อเขาให้โอเคขอบคุณค่ะ
Uh-huh.
ขอบคุณนะคะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราต้องมาวิวใช่ไหมอ่ะวิวก่อนลูกแล้วก็ my control coworker to เปลี่ยนเสื้อผ้าได้เลย ไทยปลาแรดอุ้ยไทยปลาแรดอันนี้มากเลยอังกฤษมากเลยปลาแรดคือคำไทยคำอังกฤษคำเนาะปลาแรดปลาแรดคำเหนือคำเหนือทุกคน quest วันนี้ดูน่าจะไม่มีอะไรมากทุกคนก็คือน่าเป็นเหมือนเดิมแหละ เพราะว่าแบบ มันเป็น Daily Experimentation เหมือนเดิมอ่ะโปคิดว่านั้นน่าจะเป็นอันเดิมๆเนาะก็คงจะไม่ได้มีอะไรใหม่มากแต่ฉันไม่ทำรูหนอนเลยนะเพราะว่าไม่มีคุยได้ทำ <laughs> ยังไม่มีคุยได้ทำรูหนอนฉันก็เลยไม่ทำรูหนอนเลยทุกคน แต่ว่าแบบตอนที่ฉันไม่มี element นะโอ้โห ให้ฉันทำจังแต่ตอนนี้พอฉันมีนะไม่ให้ฉันทำจะตีให้เขาให้เราทำ Spark Drive แล้วมันต้องการสตรอเบอรี่ใช่ปะอ๋อทำให้ซิม energize ก็คือติดค่าตือรือร้นเนาะเราก็ซื้อได้มา purchase gift ตรงนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปที่ Grow Garden นะแล้วเราก็เลื่อนลงมาหาในส่วนของ starter fruit อ่ะแล้วก็ซื้อสักประมาณสัก5อันละกันอ่ะ5อัน5อันแล้วก็เดี๋ยวเราก็เลื่อนหาอยู่ไหนนะตะกี้เราซื้อไปตรงไหนเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเพิ่งเคลียร์กระเป๋าไปไม่ใช่หรอ <laughs> ฉันรู้สึกฉันเพิ่งเคลียร์กระเป๋าไปทำไมมันเยอะขึ้นอีกแล้วทุกคน starter fruit ฉันอยู่ไหนอะแกฉันหาไม่เจอเนี่ย โอ้ยทาถั่วจังเลยโฟก็คือตอนนี้ใส่แว่นอยู่นะแต่ฉันก็หาไม่นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอละเจอละเจอละโอเคอ่ะเปิดไป ได้สตรอเบอรี่เลยได้ปะคือมันบางทีเปิดมันก็สุ่มทุกคนบางทีมันก็ได้บางทีก็ไม่ได้อะเนาะอ่ะดูได้ยังได้ยังได้ยังยังไม่ได้อีกคุณพี่ขาคือบางทีมันก็เหมือนแกล้งนะเปิดถุงเม็ดแล้วหาไม่เจอเนี่ยคือบางทีมันก็เหมือนมันจะแกล้งกันฉันนะเอาดีๆ เนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวนะไอในส่วนของสตรอเบอรี่มันเป็นฤดูสปริงปะลองซื้อมาสัก5สิเผื่อได้ทุกคนกำหนดเลยว่าเอาเป็น ฤดูไหนเนาะจะได้แบบมีโอกาสหาได้ง่ายกว่าอ่ะดูซิมียังมียังสตรอเบอรี่ ยังไม่มีค่ะคุณพี่ค่ะขอบคุณมากเฮ้ยแกจริงปะเนี่ยฉันหาไม่เจอคือฉันเปิดสุ่มแล้วหาไม่ได้เลยเนี่ยสักอันเนี่ย ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ฉันขายทิ้งก่อนดีกว่าได้เงินด้วยทุกคน ขายหมดเลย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 นี่ไงเจอแล้วทุกคนมาเดี๋ยวเรามาทำSpark Drive Serum เนาะนี่โอเคโอเคแล้วก็ให้เรา give sim a rose perfume แต่ ฉันไม่มีกุหลาบโอเคทุกคนเลิกงานแล้วเนาะแต่ว่าวันนี้ไม่เลื่อนขั้นไม่เป็นไรก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็มาทำงานแล้วก็เดี๋ยวให้มาเลื่อนขั้นเนาะแล้วก็เดี๋ยววันศุกร์ก็ค่อยไป เดทเป็นนาชวนชื่นแล้วกันเพราะว่าอย่างที่บอกเลยคือว่าเดี๋ยวรอเลื่อนขั้นก่อนแล้วค่อยไปเดทด้วยกันเนาะโอเค 2,001ก็เยอะนะเริ่มเยอะแล้วทุกคนเงินในแต่ละวันที่เลิกเนาะเราก็ลืมด้วยแหละเพราะเราก็แบบมัวแต่เลี้ยงเด็กใช่ไหมล่ะแล้วก็แบบลืมไปว่าฉันก็ต้องมานั่งแบบสร้างความสัมพันธ์กับยายสองตัวนี้ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวก็คือเขาจะเลิกลากันง่ายทุกคนใช่แล้วก็แอนนาแกเปลี่ยนชุดเดียวใช่ปะคือฉันทำใจแล้วแหละแกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว เรามา Express f a n e t ละกันเบสแกโทรมาขอตังค์ฉันใช่ปะอ๋อธุรกิจเขาล่มอีกแล้วเหรอ เฮ้ยแก คือฉันอยากจะแบบเฮ้ยฉันไม่ต้องการเงินหรอก แต่ฉันก็แบบ เออ ฉันก็ต้องการเงินเหมือนกันนะแก คือฉันก็เอาละกันเนาะ ครึ่งหนึ่ง25,000ทุกคน คือเราให้เงินนางเยอะมากอะทุกคนก็เลยแบบได้เงินเยอะเนาะ อ๋อ ตอนนี้รูบี้ทุกคนเลื่อนเป็นในส่วนของเกรด school B นะ เป็นเกรด B แล้วทุกคน ใช่ เดี๋ยวเรามาให้น้องทำการบ้านก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยไปนอนละกัน ส่วนยายโรซาเลีย แก คือแกหิวใช่ปะ เดี๋ยวฉันจะเอาของกินมาให้แกละกันเนาะ เดี๋ยวเราเปิดตู้เย็นทุกคน แล้วก็ open เนาะ แล้วก็อันนี้นี่นี่ออมเล็ตไว้ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปชั้นสอง เขียนเราลงมาทุกคนคือกว่าจะลงมาคือมันนานก็เลยอ่ะเดี๋ยวไว้ตรงนี้ละกันลูกน้องแล้วหนูมากินละกันไม่หรือว่าเราเดทกันที่บ้านก่อนรอบนึงแล้วก็ค่อยไปเดทข้างนอกอีกรอบนึงไหมเออเพราะว่าจะได้แบบเออมีความโรแมนติกกันหน่อยทุกคนเนาะอุ้ยฉันไม่ได้ให้แกสองคนเดทกันเลยเหรอเอาดีๆจริงปะ
Oh, Vadish.
<laughs> จริงปะฉันไม่เคยให้แกสองคนเดทกันเลยเหรอหรือฉันเอาเป็น romantic date ละกันเนาะแล้วก็เดี๋ยว guest ของเราก็คือเป็นลูกสาวเลยปะ ได้ไหมลูกสาวสองคนเป็นสักขีพยานแล้วกันเนาะอ่ะสองคนแล้วก็เดี๋ยวเราเอา romantic friendly be funny แล้วก็ให้กินข้าว physical intimacy วูฮูกันด้วยแล้วก็ Star and Cloud Glass ด้วยละกันเนาะแล้วก็จัดที่ไหนจัดที่บ้านเรานี่แหละโอเคอ่าฮะทุกคนเดทกันแบบย่อมๆที่บ้านก่อนแล้วก็เดทที่ข้างนอกแล้วกันเนาะเพราะว่า
Shusha.
เออให้มันมีค่าความโรแมนติกเพิ่มขึ้นด้วยเนาะอ๋อแล้วก็ลืมบอกว่าไอ้ค่าโรแมนติกแบบไอ้ที่เป็นความพึงพอใจทุกคน
<laughs> Yumple.
มันมากับภาค Love Stuck เนาะถ้าเกิดว่าใครที่แบบมี
Oh.
Love Stuck ก็จะมีในส่วนของระบบนี้มาใช่ แต่ใครไม่มีก็ไม่ต้องห่วงทุกคนก็คือไม่มีระบบนี้ไม่มีระบบนี้แน่นอน
Uh-huh.
<laughs> คือไม่มีการที่แบบเออคนแบบหมดใจให้กันไม่มีทุกคนไม่มีมีแค่ Love Stuck แค่นั้นแหละอ้าว
Levar Sam Nabora Shazzle?
ทำไมอ่ะ
Donna Shuna.
ทำไมบอกว่าเดทเราจบแล้วอ่ะ
Tharp Benib. Fwasha Zabloof.
เฮ้ยแก ฉันไม่กดอะไรเลยซ้ำ
Maribi Damse.
<laughs> เกมเกมก็เป็นอะไรเกมฮะ
Ayuya.
มาเอาใหม่เอาใหม่รอบสองรอบสองรอบสองเขาให้เรา be silly ใช่ปะให้เราทำตัวแปลกๆบ้าๆบอๆใช่ปะ
Yibs Saquinario.
เดี๋ยวเรามา funny silly behavior แล้วก็เดี๋ยวเราเอาเป็น
Omafoof. Frody Marufe.
make funny face แล้วกันเนาะเอ้า
Linzel Feeb. Sparza. Narp.
อะไรอะทุกคนทำไมถึงอยู่ดีมันก็ยกเลิกให้เราเฉยเลยอะ
Wingle zips, wingle zips, wingle bazilorn.
What happened
Shubu digifi flea bazat ane be bleef
What happened ทำไมอะ บั๊กหรอหรือว่าอะไรคือผมไม่ได้กดไปยกเลิกทุกคนไม่ยกเลิกอยู่แล้วเพราะว่าเราจะทำเดทไงแต่ว่าแบบทำไมเขาถึงไม่ให้เราเดท <laughs> เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปเดทข้างนอกอีกทีแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาหาอะไรกินก่อนละกัน Good morning everybody. How are you today? Today I'm so fine. สวัสดีตอนเช้าทุกคนเนาะตอนนี้7 โมงเช้าแล้วก็เหลืออีกเวลาประมาณ40นาทีน้องก็จะไปเรียนอีกรอบนึงแล้วเนาะก็เดี๋ยวตอนนี้ผมให้น้องปั่นจักรยานชั้นสองทุกคน หนูลงไปข้างล่างก็ได้ลูกแล้วเข้าไปปั่นเนาะปั่นชั้นสองทำไมก็ไม่รู้แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้คือทั้งสองคนกำลังหลับอยู่ทุกคนหลับปุ๋ยเลยเพราะว่าเมื่อคืนมีศึกหนักกันนิดนึงเนาะก็เลยหลับกันดึกนิดนึงแต่ว่าคริสตัลแกตื่นแล้วนี่แต่ว่าแอนนาแกหลับต่อเดี๋ยวกันเนาะหลับต่อกันหลับต่อต่อแล้วก็เดี๋ยวคริสตัลแกก็มาทำความสะอาดห้องน้ำเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาอาบน้ำเอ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 โรซาเลียไม่เอาไม่ไปทำอะไรแบบนี้ลูกไม่ดีไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวโรซาเลียลูกหนูตอนนี้คือหนูทักษะหนูแบบ หนูยังไม่ค่อยมี potty ใช่ไหม potty หนึ่งอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวก่อนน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 ะอ๋อหนูไม่มีเดินด้วยถ้าหนูเดินรอแม่ก่อนแล้วก็ลูกรอแม่หนูเข้าห้องน้ำอยู่เดี๋ยวหนูไปเดิน vendor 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 ใช่แล้วก็เดี๋ยวรอคริสตัลเข้าน้ำเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวค่อยมาฝึกน้องทำเข้าห้องน้ำดีกว่ารูบี้ mental ไม่ค่อยมีเลยแล้วก็ครีเอทีฟก็ไม่ค่อยมีด้วย ครีเอทีฟก็เดี๋ยวไปเล่นบ้านตุ๊กตาได้อยู่แอโรซาเลีย หนูทำไมทำตัวอย่างนี้ ทำไมแล้วทำแล้วก็มาร้องไห้เนี่ยลูกเอ้ยเดี๋ยวเรามาเตือนเนาะเดี๋ยวมาแบบ calm ดีกว่าแบบว่าหนูทำอย่างนี้ไม่ดีเลยนะลูกนะเดี๋ยวเรามานี่ ask not to smash doll house เนาะคือเหมือน อย่าทำขอว่าอย่าให้ทำแบบอันนี้เลยนะแบบอย่าพังบ้านของบ้านตุ๊กตาใช่หนูดื้อจังเลยทำไมอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ้าว ไปเรียนเหรอวันนี้อ๋อไปเรียนสิไม่ไปเรียน <laughs> แล้วก็ลืมดูเวลาทุกคนปล่อยน้องปั่นจักรยานไปเรื่อยๆลืมดูว่ามัน9 โมงแล้วเออหนูไปเรียนหนูไปเรียนหนูไปเรียนแล้วก็เดี๋ยวคริสตัลแกไปฝึกน้องเข้าห้องน้ำแต่เพราะเหลืออีกนิดนึงก็ได้เวล2ทุกคนโอเคแล้วก็ตอนนี้คือรอเวลาอีกชั่วโมงนึงทุกคนเพราะเดี๋ยวไปทำงานละอ๋อวันนี้ไม่ไปทำงานเพราะเป็น Harvest Fest แต่ว่าน้องไปเรียนได้ทุกคนน้องไปเรียนได้เพราะว่าแบบมันไปเรียนมีตัวเลือกให้ไปเรียนได้เนาะใช่แต่ว่าวันนี้ก็คือยายคริสตัลคือไม่ได้ทำงานสิวันเนี้ย งั้นเดี๋ยวเราพาน้องไปเดทไหม จะได้แบบไปเดทวันนี้แล้วพรุ่งนี้เข้าไปทำงาน
Nice.
เป็นความคิดที่ดีมากเลยโฟงั้นเดี๋ยวเราไปเดทวันนี้ดีกว่าเนาะงั้นเดี๋ยวรอแอนนาตื่นก็ไปเดทแล้วกันเนาะมาคุณผู้มาเดทกันดีกว่าเนาะคือเดี๋ยวก่อนนะก่อนเริ่มเดทกูขอพูดก่อนนะว่า คือหลังจากที่พูดตะเกียไปทุกคนคือหลังจากนั้นสักแป๊บหนึ่งเกมเด้ง <laughs> สองรอบก็คือเด้งรอบหนึ่งจากตอนที่พูดประโยคนั้นจบใช่ปะแล้วก็เด้งหนึ่งรอบแล้วก็เราก็เล่นอีกรอบหนึ่งเนาะเสร็จแล้วก็เด้งอีกรอบหนึ่งใช่ถ้าใครเล่นช่วงนี้ทุกคนก็อย่าลืมกด save เนาะคนส้มๆบอกว่ามันเป็นเพราะว่าภาค fairy ด้วยใครที่มี fairy อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเด้งได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ใครที่ มีภาค Enchanted Manager ก็อย่าลืม save บ่อยทุกคน ใช่จะกรีดอะแล้วคือเราไม่ได้ save ไงตอนที่เล่นแต่แกะเราก็เลยต้องเล่นใหม่ตั้งแต่แรกเลยทุกคน <laughs> ใช่แต่ตอนนี้คือกลับมาแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเดทกันสองคนกับทุกคนแล้วก็ปล่อยน้องน้องโรซาเลียเนาะไปอยู่เนอร์เซอรี่แทนอ่ะเดี๋ยวเราทำ quest ก่อนดีกว่าทุกคนเนาะมาเดทด้วยกันก่อนนะ แล้วก็ตอนนี้คือเราอยู่ที่เมืองเลิฟซักทุกคนนี่ เมืองเลิฟซักเนาะใช่ตรงบาร์ตรงนี้
Chedstrasa, Chimopojo.
เพราะว่าเราจะมาเต้นกันทุกคน หวังว่ามันจะไม่ cancel ฉันก่อนนะ อะไรอ่ะ ฉันรู้สึก enjoy มากแกฉันเพิ่งทำแค่คำสั่งเดียวเอง คุณต้องการที่จะให้มัน อ๋อยาวขึ้นใช่ปะ ได้สิได้สิอ้าวประกันกดไปไหนอ่ะ <laughs> ฉันกดอะไรไปตะกี้อ้าวเดี๋ยวก่อนฉันกดอะไรไปตะกี้ฉันกดอะไรไปวะแกฉันกดกลับมาที่บ้าน จบกันทุกคนความฝันเต้นที่บาร์เนาะอ่ะนั่นมาอยู่บ้านก็ได้ทุกคน <laughs> เออจะได้เลี้ยงน้องรูบี้จังด้วยไง เอออ่ะเดี๋ยวหนูมา
Ebony.
perform คำสั่งต่อแล้วกันเนาะลูกเนาะโอเคทุกคนทำ quest เสร็จแบบรวดเร็วทันใจเนาะ
Maisie Grove, Craybow, Maisie Grove, Craybow.
ก็ ได้เหรียญทองแล้วทุกคนก็เดี๋ยวรอเดทจบก็คือเสร็จละอ่ะต่อไปรูบี้จังหนูเป็นอะไรลูกหนูเศร้าวันนี้อ่ะเดี๋ยวหนูมาสงบสติอารมณ์ตัวเองก่อนดีกว่า
Kissamoy.
อันนี้จ้าที่เขายืดเวลาเนาะโปเนาะไม่ใช่อันตะกี้เนาะ <laughs> แล้ววันนี้เป็นวัน Harvest Fest ด้วยนี่ เออเดี๋ยวเราต้องมาทำ quest ด้วยทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปทำ quest เดี๋ยวแอนนาไอหุ่นตัวนี้คือเขาต้องการอะไรนะ <laughs> ฉันคือไม่เคยจำทุกคนไม่เคยจำเลยว่าไอแต่ละ gnome เนี่ยเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร ไม่เคยจำน้อง gnome แก้ผ้าชอบพายกับสลัดโอเคพายกับสลัดสลัดอ่ะพาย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 แล้วก็เดี๋ยวลูบี้จังหนูต้องทำ quest ด้วยใช่ปะอีกตัวไปไหนเนี่ย อีกตัวหายไปไหน อ๋อ นี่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 แม่โฟตาทั่วมาก็นะน้องน้องน้องยืนตรงน้องชอบกินกาแฟ น้องยืนตรงชอบกินกาแฟ นี่ทุกคนอ่ะค่อยๆจำค่อยๆจำเดี๋ยวเรามาให้แม่แม่เขาฝึก
Charky Gelna.
ทักษะเด็กๆก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวลูบี้จังลูกหนูมาให้คุณแม่เนาะเรียนรู้ไม่รูบี้จังโรซาลี
Gelgador.
<laughs> โรซาลีลูกเดี๋ยวหนูมาให้แม่สอน number นะ แล้วก็เดี๋ยวรูบี้ลูกเดี๋ยวหนูอันนี้เสร็จแล้วใช่ปะเดี๋ยวให้คริสตัลเนาะมามันเป็นภาค Parenthood ทุกคนที่มันจะมีเหมือน เป็นนิสัยเป็นเหมือนมารยาทต่างๆ แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ นี่นี่นี่ character value ก็คือเดี๋ยวโปรฝึกตรงนี้ให้น้องเป็น conflict ตรงนี้นะฝึก conflict เพราะว่าน้องคือไม่มี conflict resolution เลยทุกคนคือวิธีการแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวโปรจะให้คริสตัลเนาะมาฝึกรูบี้จัง เดี๋ยวเรามาอันนี้ทุกคนมันจะมีสองอันเนาะคือ teach to say please and thank you อันเนี้ยเป็นมารยาทแต่ถ้าเกิดว่า teach to say sorry เนี่ยเป็นในส่วนของฝึก conflict ตะเกียนี่ทุกคนเขาก็เหมือนแบบเป็น feel สอนเนาะแบบเออสอนว่าต้องแบบเอออย่ามีทะเลาะกันนะ ต้องรู้จักขอโทษอะไรอย่างเงี้ยเออ feel นั้นเนาะ feel นั้นใช่ จริงๆอ่ะแต่ละอันเนาะก็จะมีวิธีการฝึกแต่ละอันอย่างเช่น
Schwabi. Yabosa.
manner ก็คือเราก็ล้างจานหรือว่าจัดโต๊ะอะไรเงี้ยหรือว่าสอนการพูดขอบคุณหรือขอร้องอ่ะก็ได้ไอ้ส่วนของ
Home.
responsible หรือว่าในส่วนของที่เป็นความรับผิดชอบจะได้จากการที่เราทำการบ้านเนาะเฮ้ยไม่ทำการบ้านเลยดิลืม
Derub. Soy. Whiffle Fulus.
empathy ฝึกจากอันก็ได้ทุกคนที่เป็นเหมือนตุ๊กตาหมีอันเนี้ยเนี่ยเนาะก็ฝึก
Debishi.
empathy ได้เหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายคือ emotional control ก็ตะกี้ที่น้องเศร้าทุกคนโฟกดที่กระจกแล้วก็ให้น้องไปสงบสติอารมณ์ตัวเองก็จะช่วยในส่วนของ emotional control ได้เนาะเดี๋ยวใกล้จบเดททุกคน โอเค milestone อ๋ออ๋อไม่ไม่อ๋อ อ๋ออ๋อยายฉันลืมเลยว่าฉันมี aspiration ของยายแอนนาชวนชื่นต้องทำอยู่ดู Be Married to be ฉันแต่งไปแล้วอะแก แล้วเปลี่ยนเป็น successful lineage เหมือนของคริสตัลแล้วกันเนาะ ตอนนี้ อ๋อ เป็นแค่ไฟล์โอเค แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ค่อยค่อยๆเพิ่มไปแล้วกันนะ เพราะว่ามันนั่นแหละเราก็ไม่ได้แบบให้ทั้งสองคนแบบมาสวีทกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก็ไปเดทเรื่อยๆแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ มาทำงานที่เรารักกันดีกว่าทุกคนเนาะโอเค Daily Experimentation เหมือนเดิม อ่ะก็คือทำ quest เดิมทุกคน quest ก็ Wormhole ในที่สุดฉันก็ทำสักทีทุกคน อ่ะเดี๋ยวเขาทำ quest ข้างล่างก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเขาให้เราไป Mind Control สะกดจิตเขาให้ทำความสะอาด อ่ะ แล้วก็ต่อไปคือ Order Coworker to Analyze Flora คือเหมือน คืออะไรวะ โอเคมาลูกมาทำรูหนอนกันดีกว่าเนาะจริงๆเราทำตั้งแต่คลิปที่แล้ว แต่ไม่มี element ไม่มีธาตุทุกคนก็เลยไม่ได้ทำแต่ว่าคราวนี้ได้ทำแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปให้คนอื่นกิน Ox Strength Ox Strength คือเป็นเหมือนน้ำยาที่จะเพิ่มในส่วนของค่าแบบค่า strong ค่าแบบกล้ามเนื้อทุกคนให้ดูมีกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเนาะโอเคเร่งสามแล้วกันเนาะมันนานทุกคน <laughs> นานโอเคนี่ไง รูหนอนของฉันในที่สุดก็ทำได้สักทีทุกคนโอเคอ่ะเก็บไว้ในนี้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะขอให้เขากินเขาจะกินให้เราไหมอ่ะเธอ
Oh, Suladika.
Yump.
เอาเขาไม่กินน่ะ แกฉันงอนแกละโอเคเดี๋ยวฉันไปหาโซอี้ก็ได้โซอี้อยู่ไหนอ่ะ <laughs> โซอี้ตลอดไปโซอี้คนเดียวสนิทอยู่คนเดียวทุกคนในที่เนี้ยเดี๋ยวก่อนนะโซอี้อ้าวโซอี้แกไม่ทำงานอีกแล้วอ่ะมาริซาแกหยุดเมาส์ก่อนแกกินให้ฉันหน่อยได้ไหม
Pinkubu Koiba.
Garula.
อุ้ยโอเคเขากินให้เราทุกคนโอเค แล้วมันดีไหมอ่ะมันได้หรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ โอ้นี่ไงได้ทุกคนตัวเขายูหนาขึ้นเลย <laughs> อุ้ยมีคือแจ้งเตือนว่ายายรูบี้จังเป็นเกรด A แล้วหรอ เดี๋ยวก่อนนะรูบี้จังลูก นี่เกรด A แล้ว อุ้ยหนู รูบี้จัง หนูเพิ่งโตมาได้แค่อาทิตย์เดียวหนูเป็นเกรด A แล้วทุกคนเนี่ยเหลืออีก8วันต้องจะโตอะคือเราจะซื้ออันนี้ทุกคน มันเป็นเหมือน romantic box อะนี่นี่นี่ sweetheart box ที่มันจะเป็นแบบพวกแบบโดนัทเอยโมจิเอยหรือว่าเป็น candy อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราซื้อช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ไปกินกับแอนนาละกันตอนเย็นเนาะแล้วก็หนูรอเวลาแล้วกันลูกเนาะคือกี่ชั่วโมงอีก3 ชั่วโมงคุณพี่ โอเคงั้นเดี๋ยวหนูมาเล่นกงเล่นเกมรอแล้วกันลูกเนาะเย้ เลื่อนกันแล้วทุกคน เป็นเลเวล9แล้วนะคะ ตอนนี้เนาะเหลืออีกเวลเดียวทุกคนก็จะเป็นเลเวล10ก็จะเต็มแล้วในส่วนของอาชีพนักวิทยาศาสตร์ และก็จะเสร็จในส่วนของรุ่นนี้ทุกคน คือเหลือแค่นักวิทยาศาสตร์เวลเดียวก็เสร็จละเนาะในส่วนของเงินต่อชั่วโมงเพิ่มขึ้นมา 28 เนาะกลายเป็น 215 Simoleon ต่อชั่วโมง แล้วก็ได้เงินโบนัสมา 1,496 แล้วก็ได้ในส่วนของ clothes มาอันใหม่ได้เสื้อผ้ามาอันใหม่ทุกคน โอเคกลับบ้านไม่มีเสียงแล้วทำไมเสียงดนตรีหายไปไหนอะโอเค เออมาละมาละโอเค ตกใจหมด โอเค มาตอนนี้ทุกคนเราเลื่อนขั้นแล้วเนอะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูแลเด็กก่อนดีกว่า โอเค น้องเต้นอยู่ <laughs> แล้วก็ยายรูบี้ล่ะโอเออรูบี้รูบี้โรซาเลีย เรียกชื่อผิดขอโทษทุกคนขอโทษโอเค เดี๋ยวหนูหิวข้าวใช่ไหมลูกหนูลงไปกินข้าวสิหนูไปหาแม่ทำไมล่ะคริสตัลเดี๋ยวก่อนนะตะกี้เห็นแอนนาอยู่นี่หว่าแอนนาอยู่นี่แอนนาเดี๋ยวฉันจะสวิตช์รีวิวไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวฉันจะกินอันนี้กับแก
Limla? Nipaya.
มันคือขนมอะทุกคนขนมที่เราซื้อมาตะกี้เดี๋ยวก่อนนะนี่นี่ share sweetheart box เนาะเดี๋ยวเราให้กินช็อกโกแลตสตรอเบอรี่กันดีกว่าแล้วหนูกดอะไรอะลูกอู้ตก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 ลูกตก
Oh, Wapadu.
โอเคโอเคอ่ะป้อนหน่อยป้อนหน่อยป้อนหน่อยมันคือเป็นเหมือนเนี่ยอ๋อมันคือสตรอเบอรี่ชุบช็อกโกแลตฟองดูทุกคนอ๋อโอเคโอเค
Nayaka. Oh, yes. Fruit.
คริสตัลลูกตอนนี้เหมือนโรซาเลียง่วงแล้วใช่ปะโอเคเดี๋ยวพอหนูกินข้าวเสร็จใช่ไหมลูกหนูให้คุณแม่มาอ่านหนังสือก่อนนอนละกันเนาะเพราะว่า aspiration ของยายคริสตัลทุกคนต้องอ่านหนังสือให้เด็ก2 ชั่วโมงแต่ว่าทำได้แค่1 ชั่วโมงอยู่เลยเราจะครบ
Fe Febene.
2 ชั่วโมงหรือยังฉันก็ไม่รู้ด้วยสิประเด็นโอเคครบเลย
Fenuza, Fenuza.
เหมือนได้ยินที่พูดอะทุกคนโอเคแล้วก็เขาให้เราช่วยเด็กทำการบ้านใช่ปะแล้วก็มีเด็กได้
Yoke Habini Ishi.
เกรด A
Join the Aniva.
มีแล้วเนี่ยคนเนี้ย <laughs> เนี่ยคนเนี้ยเกรด A เนี่ยทำไมถึงไม่ได้ไม่ติ๊กให้ฉันอ่ะหนูลูกหนูลูกเดี๋ยวก่อนนะหนูขึ้นมานอนดีกว่านะลูกเนาะเดี๋ยวหนูมา ให้คุณแม่ส่งเข้านอนดีกว่าให้คุณแม่คริสตัลส่งเข้านอนแล้วก็แอนนาแอนนาแกมีช่วงเวลาไม่ดีเกิดอะไรขึ้นกับแกเนี่ย เช้าแล้วค่ะคุณผู้แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปกันที่สวนสาธารณะกันดีกว่าแต่ก่อนไปเลยหนูไปเข้าห้องน้ำอาบน้ำแล้วก็ไปกินข้าวนะแล้วก็ยายโรซาเลียล่ะโรซาเลียหิวข้าวเหมือนกันได้เลยทำไมหนูชอบ ทำลายไอ้เครื่องไอ้บ้านของเล่นมากเลยอ่ะเดี๋ยวหนูลงมาข้างล่างนะแล้วก็เดี๋ยวแม่จะให้หนูกินข้าวแล้วกันเนาะวันพรุ่งนี้ทุกคนเป็นวันเกิดของยายโรซาเลียนี่ เนาะน้องจะเกิดแล้วทุกคนเดี๋ยวก่อนนะน้องเกิดแล้วเนี่ยในวันพรุ่งนี้เนาะก็เดี๋ยวคลิปหน้าเปิดมาก็คือวันเกิดน้องเลย
Huh?
ใช่จริงๆเราคิดว่าจะเล่นวันนี้ให้จบแล้วไปเริ่มวันจันทร์แต่ว่าด้วยความที่ว่าวันสำคัญอ่ะมันอยู่วันนี้ไงก็เลยว่าเดี๋ยวในส่วนของคลิปวันพุธอ่ะก็จะเปิดวันอันนี้แล้วก็เล่นถึงวันพุธละกันแล้วก็อันนี้วันเกิดน้องรูบี้จังก็คือจบแล้วทุกคนอันนี้ก็เป็น9อันนี้ก็เป็น10ลงตัวเป๊ะๆเลยโอเค <laughs> วาง plan ว่าต้องเล่นอะไรบ้างโอเคอ่ะแล้วก็เดี๋ยวหนูนะหนูมาอาบน้ำมันแสดงว่ายายรูบี้จังยายรูบี้จังอ่ะยายคริสตัลแกต้องเลื่อนขั้นภายในอาทิตย์หน้าโอเคมากันที่สวนสาธารณะเดิมทุกคนเดี๋ยวเราจัดกลุ่มดีกว่าจะได้ให้แต้มมันเพิ่มขึ้นด้วยทุกคนโอเคอ่ะเดี๋ยวคริสตัลลูกหนูวางโรซาเลียตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวมาสอนยาย รูบี้เนาะฝึกขับจักรยาน Ask for help แล้วก็ให้คริสตัลเป็นคนสอนใช่แล้วก็ส่วนแอนนาชวนชื่นฉันวานแกให้ไปช่วยฝึกน้องในการพูดละกันอุ้ยแต่ว่าตอนนี้ทักษะน้องเหลืออะไรบ้างนะอ๋อได้หมดแล้วนี่ว้ายเรื่องสามหมดแล้วโอเค อุ้ยเขาเล่นกันแบบโดยที่เราไม่ต้องสั่งให้ทำเลยทุกคนโอเคลูกอ่ะเล่นไปเล่นไปเล่นไปแล้วก็เดี๋ยว อุ้ยปราสาททรายครั้งที่แล้วยังอยู่เลยเหรอแก อยากรู้ว่าเมื่อไหร่นะที่น้องจะอ้าวคริสตัลเป็น <laughs> ไม่สอนลูกอ่ะคืออยากรู้ว่าอีกนานแค่ไหนน้องจะขับจักรยานเป็นทุกคนคือ <laughs> มันนาน
Oh my god.
เหมือนรู้อะเหมือนเป็นซิทคอมอะคือรู้หมดทุกอย่างฉันต้องการอะไรอะ <laughs> อ่ะหนูก็เสร็จแล้วลูกก็ให้หนูไปทำอื่นต่อแล้วกันเดี๋ยวหนูมา make friend คนอื่นแล้วกันเนาะอุ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนเรานัดมาเลเซียไหมนัดมาเลเซียมาที่นี่มาเลเซียมาเลเซียโตแล้วหรอ มาเลเซียเป็นวัย teen ทุกคน อ่ะเดี๋ยวฉันนัดแกมาที่นี่แล้วกันมันได้ไหมอะเป็น BFF กับวัยรุ่นได้ปะ อุ้ยน่ารักน่ารักเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน น่ารักมากท่าอะไรอะทำไมกอดกันอย่างเงี้ย ทำไมหนูกอดกันอย่างเงี้ยลูกเออเดี๋ยวก่อนนะ ถ้ามันน่ารักขนาดนี้ฉันขอถ่ายรูปก่อนทุกคนเป็น feel เหมือนแบบว่าความสำเร็จหรือเปล่าว่าลูกฉันทำสำเร็จแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เสียดายจังไม่เห็นฉากที่ยกตัวขึ้นอ่ะไม่ทันอ่ะมีตัวเลือกให้ทำปะอ่ะฉันถ่ายรูปก่อนแล้วกันเนาะbest hug ever นี่ไงเออเดี๋ยวค่อยลองทำแล้วกันเนาะแล้วแกชิงโตก่อนฉันได้ไงอะมาเลเซียฮะทำไมแกแบบโตทิ้งฉันไปเลยอะ แทนที่เราจะโตพร้อมๆกันอ่ะลูกอ่ะคุยกับเขาก่อนแล้วกันนะลูกเนาะโอเคถ้าพ่ออยากรู้มากเลยว่าไอ้ที่เราแลกมาเนี่ยคือโฟนแรกนี่มาทุกคนแลกอันเนี้ย friendly bonus อะคือไม่รู้ว่ามันใช้ได้แค่ในคลับ หรือกับทุกคนเลย <laughs> นี่ป้าถ้าเรากดอันนี้ไปคือ best friend forever ป่ะลองดูซิ ถ้าใช่ก็คือ น่าจะได้ทุกคน make BFF เนี่ย โอเค ใช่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 โอเค ก็คือกด become best friend ทุกคนมันก็จะได้ส่วนของนั้นเนาะ เดี๋ยวเราต้องเป็นเพื่อนกับวัยชายสามคนลิดเบตเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะเนี่ยเป็น friend กันแล้วเนี่ย แต่ว่า อ๋อโอเคตรงเนี้ยลิดเบต <laughs> เดี๋ยวมาคุยกับคนนี้ดีกว่าเนาะแนะนำตัวเขาด้วยทุกคนจะได้แบบ มีเพื่อนสามคนใช่ปะแต่ว่าทำไมเขาไม่ติ๊กลิดเบตให้เราอะเพราะลิดเบตเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะจะถามว่าเรารู้จักคนเยอะไหมรู้จักคนเยอะนะเอาดีเดี๋ยวเราก็ไปคุยกับจอห์นนี่ได้เนี่ยจอห์นนี่ก็เป็น friend ไม่ใช่หรอทุกคนเนี่ย friend ละ อุ้ยจอห์นนี่แกแต่งงานมีแฟนแล้วหรอ ลาเชลเซตเนี่ย ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่บอกกับฉันเลย ไม่ชวนฉันไปงานแต่งงานฉันงอนแกละหนูอย่าเพิ่งไปอยู่กับแม่ก่อน อย่าเพิ่งไป หนู <laughs> เดินหนีเนี่ยซิมเดินหนีเกิดอะไรขึ้นอ่ะ คือซิมกลัวลูกเราหรือว่าซิมกลัวคนเล่นไม่รู้เหมือนกัน โอเคไงติ๊กละหนึ่งคน โอเค หนูชอบซิม High Energy ได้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 แล้วก็เดี๋ยวหนูมาหาเพื่อนคนอื่นเนาะคนนี้แม้เพื่อนผู้หญิงคนนี้อิซซี่เนี่ยอิซซี่ ใช่ไหมเขาชื่อว่าอิซซี่ปะเออหนูลูกลงมาก่อน ลงมาคุยกับรูบี้ก่อนได้ไหมลูกฮะอย่าเพิ่งขึ้นไปได้ไหมลูกลงมาก่อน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 เดี๋ยวเพราะว่า คลิปนี้อาจจะโอเคหนูเป็นคนนี้ได้เลยลูกทำไมชอบขัดจังหวะฉันตลอด โอเคอะเพราะว่าเดี๋ยวจะให้มีเพื่อนสามคนก่อน แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้ามีเพื่อนผู้ใหญ่สองคนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรานัดกลุ่มแม่ๆของเรามาทุกคนใช่แกอย่าเพิ่ง <laughs> ฉุดฉันเดี๋ยวเรานัดกลุ่มแม่ๆมากลุ่มเพื่อนแม่ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมา make friend กับกลุ่มเพื่อนแม่ละกัน โอเค อุ้ย เกมมันง่ายมากเลยอ่ะ <laughs> มีเพื่อนสามคนอ่ะ ในวัยชายอ่ะ เสร็จแล้วทุกคนตอนนี้ เก่งไหมเก่งเนาะโอเคทุกคนก็เดี๋ยว คลิปหน้าเนาะก็อย่างที่บอกเลยคือว่าเดี๋ยวเราก็มาจัดปาร์ตี้วันเกิดให้กับน้องโรซาเลีย เพราะว่าเกิดพรุ่งนี้แล้ว เอ้ย วันเกิดพรุ่งนี้แล้ว ใช่แล้วก็เดี๋ยว คลิปหน้า เราก็จะเล่นไปแล้วก็คิดว่านะถ้าเกิดเลื่อนขั้นได้ในคลิปหน้าด้วยก็ดี จะได้แบบคลิปที่10 EP 10อ่ะก็ได้มุ่งเป้าไปที่น้องโรซาเลียโตวัยรุ่นทุกคนเนาะแล้วก็ใครที่สนใจอยากจะส่งซิมทุกคนก็ส่งมาได้เลยตามกฎกติกาที่ โปรแจ้งโค้ดไปเนาะใครที่ ทำตามกฎกติกาโปรก็จะเอามาลงเนาะในส่วนของการเล่นใน save file นั้นใช่แล้วก็อย่าลืม follow ในส่วนของกฎกติกา แล้วก็อย่าลืมตรวจเช็คในส่วนของภาคเสริมโปรมีภาคเสริมที่ไม่ได้ครบเนาะก็ต้องขออภัยทุกคนจริงที่ถ้าเกิดว่าทำให้ไม่สะดวกเนาะแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้ซิมคุณผู้ชมอ่ะเดินตัวโป <laughs> ตัวโล้นหัวโล้นทุกคนไปทั่วเมืองอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ยังไงก็ต้องขอทุกคนช่วยแบบfollow up ในส่วนของตรงนี้เนาะโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บหมวกบ๊ายบาย
Tabilo.